สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการมองโลกเห็นธรรมค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพบกันในตอนธรรมจักรหัวขบวนจักรนำพระพุทธศาสนาค่ะ ซึ่งบทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรนะคะ ก็เป็นบทสวดมนต์ที่พวกเราคุ้นเคยกันดีค่ะ ซึ่งวันนี้เราจะมาพูดคุยกันนะคะ ว่าอะไรคือหัวใจสำคัญของบทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร และเราค่ะจะนำธรรมะที่อยู่ในบทสวดนี้มาปฏิบัติได้ง่าย ๆ อย่างไรนะคะ ซึ่งก่อนที่เราจะไปพบกับพระอาจารย์วิทยากรค่ะ เดี๋ยวเราไปชมสกู๊ปกันก่อนค่ะ
วันที่พระองค์จะได้ทรงเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างสมบูรณ์ 100% คือ วันที่พระองค์แสดงธรรมที่มีชื่อว่า ธรรมจักรกัปปวัตนสูตร พระองค์ทรงเสียสละทุกสิ่งทุกอย่างในสมัยที่ยังเป็นพระโพธิสัตว์ เพื่อให้ได้แสดงธรรมที่จะนำพาหมู่สัตว์ให้พ้นทุกข์ตามพระองค์ไปด้วย บทธรรมจักรกว่าที่จะได้มา จึงต้องแลกด้วยชีวิตของพระองค์ จนถ้าเอาร่างของพระองค์ตอนสร้างบารมีมาทับถมกันก็จะมีมากกว่าพื้นแผ่นดินทั้งหมดที่เรายืนเหยียบกันกว่า 20 อสงไขยแสนมหากัปของการเสียสละชีวิตเพื่อสร้างบารมี จึงได้มีธรรมะบทแรกของโลกคือบทธรรมจักร ถ้าแค่ลำพังตัวท่านเพียงคนเดียว คงหลุดพ้นเข้านิพพานไปนานแล้ว แต่ที่ท่านต้องสร้างบารมียาวนานขนาดนี้ ก็มีเพียงเหตุผลเดียว คือ เพื่อค้นพบธรรมะ ที่จะนำพาสรรพสัตว์ทั้งหลายให้หลุดพ้นตามพระองค์ไปได้ด้วย ธรรมะทั้งหมด 84,000 หัวข้อ จึงสรุปรวมลงได้ในธรรมะบทเดียวคือ ธรรมจักร ดังนั้นใครที่ได้สวดบทธรรมจักรจึงได้รับสิริมงคลในชีวิตอันสูงสุด คนที่สวดธรรมจักรเป็นประจำ จะส่งผลให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองฝ่ายเดียวอย่างน่าอัศจรรย์ เพราะบารมี 30 ทัศจากพระพุทธเจ้าจะเชื่อมจรดผ่านกายวาจาใจ ของผู้สวดให้สะอาดบริสุทธิ์ ทำลายสิ่งที่เป็นอกุศลของใจให้หมดสิ้นไปจากชีวิต จึงมีแต่สิ่งดีๆเข้ามา บทธรรมจักรจึงเป็นบทที่พระสงฆ์องค์เจ้าทั้งโลกนิยมสวดในงานมงคลทั้งหลายมาโดยตลอด ความเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นอย่างไม่คาดคิดต่อตัวเราและประเทศของเรา หากคน1 ล้านคนได้มาสวดบทธรรมจักรพร้อมกัน
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงแรกของรายการนะคะ วันนี้เรื่องธรรมมาจากหัวขบวนจักรนำพระพุทธศาสนาค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับพระอาจารย์วิทยากรนะคะ คือพระมหาดรธีรธรรมธรรมธีโรปริญญาธรรม9ประโยค ประธานสงฆ์ศูนย์เบญจธรรมดอนเมืองค่ะ และพระอาจารย์พระมหาสุภเกียรติสุภกิติโก เจ้าของนามปากกากวีวัน กราบนมัสการพระอาจารย์ค่ะ
เจริญพร
ค่ะพระอาจารย์ตอนนี้เราก็มาคุยกันเรื่องของธรรมจักรค่ะ เพราะว่าเรา สวดกันทุกวันถูกไหมคะวันหนึ่งหลายรอบ ก็เป็นเรื่องสำคัญที่เราจะต้องมีความเข้าใจเกี่ยวกับธรรมจักรวันนี้พระอาจารย์ก็เมตตานะคะ ที่จะมาแบ่งปันเรื่องราวของธรรมจักรให้พวกเราฟังกันค่ะ พระอาจารย์คะถ้าพูดถึงการสวดมนต์พระอาจารย์ทั้งสองรูปมีประสบการณ์การสวดมนต์ตั้งแต่จำความได้ยังไงกันบ้างคะเพราะอย่างหนูเนี่ยก็ไม่ค่อยตอนเด็กๆก็ไม่ค่อยได้สวดเท่าไหร่ แต่พอมาเข้าวัดเนี่ยสวดธรรมจักรเนี่ยค่ะก็จะอินกับการสวดมนต์มากๆเลย พระอาจารย์ธีรธรรมมีประสบการณ์เกี่ยวกับการสวดมนต์ยังไงบ้างคะ
เอาเรียงตามพันเต
ค่ะ
<laughs> ตอนแรกก็โอเคฮะ ในประเด็นเรื่องการสวดมนต์เนี่ย ตั้งแต่จำความได้นะ
ค่ะ
ก็มีความรู้สึกว่า พระท่านสวดอะไรไม่รู้นานมาก <laughs> ไปที่วัดคือถ้าเป็นไปได้เนี่ย ไอ้โหมดที่ไปนั่งฟังพระนานๆเนี่ยเป็นโหมดที่ถ้าไม่ถูกบังคับหรือไม่ถูกล็อกตัวเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็จะไม่อยู่แต่ก็จำว่าไปไม่กี่ครั้งนะก็อาจจะเป็นเพราะเราเป็นเด็กหรือยังไงไม่ทราบ
ค่ะ
แต่ว่าจากนั้นมาเวลาเราอารมณ์สบายใจสบายขณะที่เดินไปโรงเรียนตอนป.1
ค่ะ
ป.2 เห็นได้ยินหลวงพี่พระอาจารย์พี่เนน วัดถนนข้างถนนที่เดินไปโรงเรียนที่หมู่บ้านที่บ้านเกิด
ค่ะ
เสียงสวดมนต์แล้วท่านไปนอนบนเตียงแคร่ใต้ต้นโพนะ
ค่ะ
สวดบทอะไรไม่รู้แต่เสียงมันก้องกังวานจับจิตจับไปเข้าไปในใจเลยนี่ขณะพูดก็ยังรู้สึกว่าสัมผัสได้นะ
ค่ะ
ก็รู้สึกชอบ คือฟังนานๆในพื้นที่ที่เราต้องอยู่ในพิธีกรรมมันไม่ชอบแต่ว่าเราเดินไปโรงเรียนเราได้ฟังอย่างเงี้ยแบบแว่วมาเนี่ยชอบสบายใจแล้วก็รู้สึกว่า
ค่ะ ค่ะ อืม
ดีเนาะรู้สึกสบายใจตรงนั้นนะฮะทีนี้
ค่ะ
<coughs> พอจบป.6 มาบวชเนน จะมีภาพหนึ่งที่ ตัวเองจะได้สัมผัสคือขณะที่สวดมนต์ทุกครั้ง
ค่ะ
เราจะเกิดภาพว่าเราอ่ะเข้าแถวเดินตาม หลวงพ่อเดินตามพระอาจารย์
อืม
โยโซภความาภาพนี้จะขึ้นมาเลยนะ
ค่ะ
ซึ่งเราก็พยายามสะบัดสะบัดสะบัดแต่ว่าคือไม่ให้มาอยู่ในความคิดอ่ะ แต่ถามว่ามาแล้วเรารู้สึกเราเครียดเราอะไรไหมเรารู้สึกว่าไม่ใช่นะเรากำลังสวดมนต์แต่พอสวดปุ๊บภาพบุญเหล่านี้ที่เดินเป็นแถวเป็นขบวนเป็นสายพระนะ
ค่ะ
ที่ห่มดองคลองผ้างดงามเนี่ยจะภาพเหล่านี้ก็จะมา
ค่ะ
ก็นั้นช่วง13 14 15 16นะช่วงที่เป็นสามเณรต้นๆแล้วก็สามเณรวัยรุ่นเนี่ยก็ยังงงเหมือนกันอันนี้คือประสบการณ์ตรงนะฮะแล้วก็ในช่วงที่พอมาเป็นพระแล้วเนี่ยเราก็รู้สึกว่าการสวดมนต์เนี่ยนอกจากจะเป็นการทำจิตของเราให้สงบสบายเพื่อนำไปสู่การทำสมาธิ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
นะสวดมนต์เนี่ยในคัมภีร์วิสุทธิมรรคบอกไว้ว่า เหมือนคนที่จะมาฝึกกรรมฐานเนี่ยเหมือนคนที่ไปอยู่แดดร้อนๆเดินทางไกลๆ พอจะให้นั่งสมาธิเลยมันยาก
ค่ะ
หรือจะไปทำอย่างอื่นเลยมันยากนะฮะเดินทางไกลๆเหนื่อยๆนายๆตัวก็ร้อนล้า จะให้ไปทำงานเลยมันยากต้องมาอะไรนั่งพัก ในบ้านเย็นๆสบายๆก่อนต้องมาเดินทางไกลก็นั่งพักใต้ต้นไม้เย็นๆซะก่อนเราค่อยไปทำอย่างอื่นการสวดมนต์ก็เหมือนกันเราทำงานมาทั้งวัน
ค่ะ
ปุ๊บปั๊บจะมานั่งสมาธิเลยจะมาทำบุญอะไรที่ละเอียดยิ่งกว่านั้นเลยก็ยากต้อง
ค่ะ
ขจัดปัดเป่าความคิดฟุ้งซ่านอะไรทั้งหมดที่อยู่ในใจด้วยเสียงสวดมนต์ซะก่อน
อืมค่ะ
นี่ว่าสวดมนต์เป็นเบื้องต้น นำไปสู่การนั่งสมาธิ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้ก็ใช้ ในกุศโลบายตรงนี้แล้วก็เป็นการทำให้พิธีกรรมนั้นดูมีความเรียบร้อยถ้ามีการสวดมนต์นะฮะอย่างเช่นเราจะทำบุญขึ้นบ้านใหม่พระสวดมนต์พร้อมกันโยมสวดธรรมจักรพร้อมกันพิธีกรรมก็เรียบร้อยสงบเสงี่ยมใจใส
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
เพื่อจะรองรับในการทำทานถือศีลนั่งสมาธิ เพื่อเป็นการรักษาทำคำสอนพระพุทธเจ้าเพราะว่าบทสวดมนต์ ส่วนใหญ่ก็จะบรรจุไว้ซึ่งคำสอนพระพุทธเจ้าในนั้น
ค่ะ
อย่างเช่นประเด็นในวันนี้หัวกระบวนรู้จักคือธรรมจักรเนี่ยที่เราจะคุยกันเดี๋ยวจะมีรายละเอียด
ค่ะ ค่ะนี่พระอาจารย์สุภเกียรตินะคะมีประสบการณ์การสวดมนต์ยังไงบ้างอันนี้เมื่อกี้พระอาจารย์ธีรธรรมได้พูดตั้งแต่วัยเด็กพระอาจารย์สุภเกียรติล่ะคะ
ก็ในช่วงวัยเด็กก็
ค่ะ
บ้านอยู่ใกล้วัดเหมือนกัน ก็จะได้ยินหลวงพ่อหลวงพี่ท่านสวดมนต์ทั้งเช้าทั้งเย็นนะฮะ
อืมค่ะ
ท่านจะสวดแปลแล้วก็ใส่ทำนองด้วย
ค่ะ
ตอนนั้นก็ไม่รู้ว่าท่านสวดอะไร ก็ไม่ค่อยเข้าใจแต่ว่าฟังแล้วก็เพลินดีครับ
ค่ะ
พอเข้าเรียนปั๊บเนี่ยเขาก็จะมีสวดมนต์วันศุกร์ใช่ไหม
อ่าใช่
เราก็ได้หัดสวด เสร็จแล้วด้วยความที่เราก็เป็นนักเรียนที่ค่อนข้างกล้าแสดงออกอาจารย์ก็ ให้ไปนำสวดตอนนั้นก็รู้สึกก็เท่ดี
ค่ะ
<laughs> เป็นคนนำสวดมนต์แล้วก็นำมาเรื่อยๆ
<laughs> ค่ะ
จนเรียนจบม .6 ก็ยังนำสวดมนต์อยู่เรื่อยๆนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ พอได้เข้ามาบวชแล้วเนี่ยมันเลยทำให้เราคุ้นกับการสวดมนต์
ค่ะ
แต่ว่าถามว่าเป็นคนสวดมนต์เก่งไหมเป็นคนสวดมนต์ไม่เก่งฮะด้วยเหตุผลหนึ่งคือแปลไม่ได้ไม่รู้เรื่องไม่รู้จะสวดทำไมแต่ที่สวดเนี่ยเพราะสวดไปแล้วรู้สึกว่าจังหวะของภาษาบาลีที่อยู่ในบทสวดมนต์เนี่ยมันเป็นจังหวะที่สม่ำเสมอ
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วมันมีจังหวะของคำที่ เรียกว่ามันเพราะมันมีริซึมที่เพราะมันทำให้เรารู้สึกสบายแล้วพอเราสวดไปสวดไปเนี่ยไม่ว่าเราจะเหนื่อยมาจากอะไรหรือ
ค่ะ ค่ะ อืม
เผชิญอะไรมาเหมือนกับจังหวะของคำในภาษาบาลีที่เป็นเสียงเป็นความถี่แบบเนี้ยมันทำให้เราสงบลงแล้วพอเราเหนื่อยหรือว่าสวดมนต์จบเราก็รู้สึกเหนื่อยพอดีแต่ในขณะที่เราเหนื่อยกับการสวดเนี่ยใจเราก็สงบพอดีแล้วก็ทำให้เวลามาปฏิบัติธรรมก็ใจสบายมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าการสวดมนต์เนี่ยเป็นประโยชน์แล้วพอมาศึกษาภาษาบาลีได้มาแปลมารู้ความหมายเราสวดไปด้วยเข้าใจความหมายไปด้วยก็ยิ่งรู้สึก
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ปิติใจ
อืม
ที่เราได้สวดมนต์บนคาถาที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านสอนไว้แล้วก็เข้าใจถึงว่าทำไมการสวดมนต์มันถึงเป็นสิริมงคลเพราะทุกคำที่สวดโดยเฉพาะธรรมจักรเนี่ย
ค่ะ
เป็นธรรมะที่นำไปสู่การบรรลุธรรมเป็นธรรมะที่นำไปสู่การพ้นทุกข์ซึ่งเป็นสิ่งที่มวลมนุษย์ทุกคนเนี่ยต้องการ
ค่ะ อืมค่ะสาธุค่ะนี่ก็เป็นประสบการณ์ที่แต่ละรูปนะคะแต่ละท่านได้มีเกี่ยวกับการสวดมนต์พระอาจารย์ธีรธรรมคะพอวันนี้ค่ะตอนของเราก็คือธรรมจักรใช่ไหมคะเป็นหัวขบวนจักรนำพระพุทธศาสนาถ้าหากพูดถึงบทเนี้ยเชื่อว่าทุกคนอะสวดได้แต่ทีนี้ความหมายหรือว่าหัวใจของธรรมจักรค่ะพระอาจารย์ธีรธรรมคืออะไรคะ
ก็ความหมายหรือหัวใจของธรรมจักรในส่วนตรงนี้ถ้าเราไปดูคำแปล
ค่ะ
ก็จะเห็น โดยเฉพาะ ถ้าเป็น ภาพที่สรุปย่อที่สุดนะ
ค่ะ
ก็อยู่ในบทขัดธรรมจักรอนุตตรังอภิสัมโพธิงสัมพุทธิวาตรงนั้นนะ
อืมค่ะ ค่ะ
ซึ่งก็จะบอกไว้ว่าที่สุดโต่งสองอย่างสุดโต่งสองอย่างมีอะไรบ้างแล้วก็ทางปฏิบัติก็คืออริยสัจ4ก็คือขยายไปเป็นมรรคองค์8ซึ่งตรงนี้ก็เรียกว่าเป็นความหมายที่อยู่ในธรรมจักร
อืมค่ะ ค่ะ
แต่ไอ้คำขึ้นต้นหรือว่าเรื่องเล่าที่ เกี่ยวกับเรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ค่ะ
ในช่วงบทสวดใกล้จะจบสวรรค์แต่ละชั้นแล้วก็เหตุการณ์ที่พระอัญญาโกณฑัญญะบรรลุธรรมเนี่ยตรงนั้นถือว่าเป็นปริบท
ค่ะ
สาระสำคัญอยู่ตรงที่เป็นพุทธพจน์
อืม ค่ะ
นะที่ขึ้นมีคำว่าภิกขเว เนี่ยอย่างเงี้ยชื่อว่าเป็นพุทธพจน์ก็จะพูดถึงที่สุดโต่งสองอย่าง
อืมค่ะ ค่ะ
อัตตกิลมถานุโยค ไม่ควรไปทำตนให้ลำบาก คือมนุษย์นะต้องการที่จะหลุดพ้นต้องการที่จะมีความสุข ทุกยุคทุกสมัยแหละปัจจุบันนะมนุษย์ทุกคนต้องการจะมีความสุข
ค่ะ
แต่ก็จะได้ความสุขแค่กายิกสุขสุขทางกาย แต่ความสุขทางใจคือต้องหมดกิเลสหมดกิเลสเพราะกิเลสทำให้ใจเป็นทุกข์ถ้าเราหมดกิเลสได้ต้องมาทำยังไง
ค่ะ อืม
มนุษย์ก็เลยอ้าวไปทรมานตนเพื่อให้
ค่ะ
หมดทุกข์ ไปจงกินจงดื่มจงเที่ยวเพื่อกลบทุกข์เพื่อหนีทุกข์
ค่ะ
ไปสองอย่างนี้ไปมาแล้วพุทธองค์ก็ลองมาแล้ว
อืม
แล้วก็ แสวงหาโมกขธรรมออกไปเนี่ย4 ปี 5 ปีก็ลองไปแล้วอัตตกิลมถานุโยคนอนบนตะปูอดข้าวอดน้ำ
ค่ะ
ไม่สามารถพ้นทุกข์ได้ ตั้งแต่อยู่ในวังแล้วก็ออกจากวังมาอยู่ในป่าประพฤติตนเป็นเดรัจฉีเป็นอเจลกปริพาชกเลียนแบบนักบวชอาเจลกในยุคนั้น
อืม ค่ะ
จนมาถึงที่สุดก็คือ พระองค์ได้มาทบทวนชีวิตของพระองค์เอง มาศึกษา อริยมรรคมีองค์8 มัชฌิมาปฏิปทาแล้วก็เข้าถึง
ค่ะ
หนทางสายกลางเอกายมรรค
อืมอันนี้ค่ะ
นี่แหละเป็นภาพว่ามนุษย์ทุกคนเนี่ยถ้าต้องการจะมีชีวิตที่อุดมด้วยความสุข
ค่ะ
ก็ควรที่จะละอัตตกิลมถานุโยคทรมานตน ละกามสุขัลลิโยคนะสบายจนเกินไป
ค่ะ
จงกินจงดื่มเที่ยวมาอยู่ในมัชฌิมาปฏิปทาอันนี้คือสาระสำคัญของ
อืม
ธรรมจักรที่เราสวด
ค่ะ ก็เป็นเนื้อหาของธรรมจักรที่เราสวดนะคะพระอาจารย์สุภเกียรติคะอย่าง ในทุกปีค่ะช่วงวันอาสาฬหบูชาอย่างนี้ใช่ไหมคะก็จะเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาที่เราจะรู้กันก็คือว่าเป็นวันประกาศพระธรรมจักรทีนี้ชาวพุทธอย่างเราค่ะควรที่จะมีความรู้ความเข้าใจแล้วก็ให้ความสำคัญกับวันนี้ยังไงบ้างคะ
เจริญพรสำหรับวันอาสาฬหบูชาเนี่ยเป็นวันแห่งความสมปรารถนาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ค่ะ
เพราะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตอนเป็นพระบรมโพธิสัตว์เนี่ยทั้งคิดในใจเปล่งวาจา
ค่ะ
ได้รับพุทธพยากรณ์เนี่ยท่านสร้างบุญสร้างบารมีโดยเอาชีวิตเป็นเดิมพันเนี่ย20 อสงไขยแสนมหากัปเพื่อมาทำหน้าที่2อย่าง
ค่ะ
1 คือพระองค์จะต้องได้บรรลุธรรมด้วยตัวของพระองค์เองคือบรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณด้วยพระองค์เอง
ค่ะ
2. ความปรารถนาที่พระองค์ทำความดีแบบชีวิตเป็นเดิมพันมาตลอด 20 อสงไขยแสนมหากัปเนี่ย คือการได้มาทำหน้าที่พระบรมครู ได้เอาความรู้ที่พระองค์ค้นพบเนี่ยมาเผยแผ่มาถ่ายทอด
อืม ค่ะ
ให้กับคนอื่นได้รับรู้วันอาสาฬหบูชานี้จึงเป็นวันสำคัญที่ทำให้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราเนี่ยท่านทรงสมปรารถนา
ค่ะ
และก็ทำให้บุคคลที่เคยอธิษฐานจิตอยากจะเป็นปฐมสาวกคือพระอัญญาโกณฑัญญะเนี่ยสมปรารถนาด้วย
อืม ค่ะ
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จึงครบถ้วนในวันนั้น
ค่ะ
แล้วถามว่าวันนั้นสำคัญอย่างไรหลวงพ่อทัตตะท่านเคยให้โอวาทว่าการเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคือการเปิดคือการเข้าถึงสัจธรรมอันบริสุทธิ์คือบรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเข้าถึงพระธรรมกายอรหันต์
ค่ะ
และได้นำความรู้นั้นมาสอน
อืม
วันที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยท่านทำหน้าที่แสดงธรรมจักรคือวันอาสาฬหบูชาที่เรามาเฉลิมฉลองกันเนี่ย
ค่ะ
คือวันที่พระองค์ทำหน้าที่ของพระองค์ได้ครบถ้วนสมบูรณ์บริบูรณ์ แม้ว่าการแสดงธรรมจักรนั้นจะแสดงเสร็จแล้วไม่แสดงธรรมอะไรต่อจน สิ้นพระชนชีพก็ถือว่าพระองค์ทำหน้าที่บรมครูสมบูรณ์แล้ว
อืม
แต่หลังจากวันนั้นเป็นต้นมาที่พระองค์แสดงพระสูตรบทต่างๆ
ค่ะ
จาริกไปในที่ต่างๆประกาศพระศาสนาอีก45 ปีเนี่ย คือพระมหากรุณาธิคุณ
ค่ะ
ที่พระองค์ทรงมีต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย
อืมค่ะ
ดังนั้น วันนั้นจึงเป็นวันที่ทำให้พระรัตนตรัยเกิดขึ้นและเป็นวันประกาศให้ชาวโลกได้รับรู้ว่าตลอดจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยคือการทำหน้าที่ที่พระองค์ทรงอาศัยพระมหากรุณาธิคุณมาโปรดสรรพสัตว์วันอาสาฬหบูชาจึงเป็นวันแห่งชัยชนะของชาวพุทธที่เราได้รู้จักพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และเป็นวันที่เราได้รับสิริมงคลคือหลังจากวันนั้นเป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันธรรมะของพระองค์สืบทอดมาจนถึงปัจจุบันนี้เพราะพระองค์ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ค่ะนี่จากที่พระอาจารย์บอกมาค่ะก็คือว่าในวันที่พระองค์ประกาศธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรใช่ไหมคะก็เป็นวันที่พระองค์ได้ทำหน้าที่โดยสมบูรณ์แล้วก็คือการเผยแผ่ธรรม ให้กับ อย่างศิษยานุศิษย์รุ่นแรกๆใช่ไหมคะที่พระอาจารย์คะก็จะมีอย่างพวกเราค่ะที่สวดตามๆกันมาในภายหลังเนี่ยบางคนก็บอกว่าเวลาสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรบทเดียวก็ได้บทอื่นก็ ครอบคลุมแล้วก็ครอบคลุมบทอื่นไปด้วยอย่างเงี้ยพระอาจารย์ธีรธรรมคิดว่า ครอบคลุมไหมคะ
คือประเด็นนี้ถ้าเราไม่มีเวลานะ
ค่ะ
ก็สวดบทธรรมจักรเป็นหลัก
ค่ะ
แต่ถ้าเรามีเวลาเราก็อยากจะเปลี่ยนบรรยากาศก็ไปสวดบทอื่นด้วย
อืมค่ะ
คำว่าธรรมจักรนี่ครอบคลุมไหมก็ต้องบอกว่าครอบคลุมเพราะว่าหัวใจของคำสอนพระมหาพุทธเจ้าอยู่ในธรรมจักรนี้
ค่ะ
หัวใจคำสอนก็คืออริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค
ค่ะ
คือจะไปพระนิพพานได้ต้องเห็นทุกข์ นะเหตุเกิดทุกข์ทางดับทุกข์หนทางไปสู่การดับทุกข์ ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคนี่คือหัวใจถ้าสวดบทนี้ก็ถือว่าครบแล้ว
ค่ะ อืมค่ะ
แล้วก็นอกจากมีทฤษฎีคือปริยัติแล้วก็จะมีปฏิบัติปฏิบัติคือทำยังไง
ค่ะ
ในตรงนั้นก็บอกไว้
ค่ะ
แล้วก็ปฏิเวทผลที่เกิดขึ้น ญาณปัญญาวิชาแสงสว่างแล้วก็มีกรณีศึกษามีต้นแบบตัวอย่างก็คือพระอัญญาโกณฑัญญะ
อ๋อค่ะ อืม
ถือว่าครบถ้วนกระบวนความอยู่ในธรรมจักรแต่ว่าบทอื่นถ้าเราไปสวดเพื่อเปลี่ยนบรรยากาศสวดเพื่อ
ค่ะ
ถูกจริตเราก็ยินดีเจริญพรสามารถไปสวดได้
ค่ะ ค่ะค่ะขอบพระคุณค่ะค่ะในช่วงแรกของรายการนะคะก็เราได้ฟังในเรื่องของหัวใจสำคัญของธรรมจักรนะคะแล้วก็วันที่พระพุทธองค์ทรงประกาศธรรมจักรก็เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนานะคะเดี๋ยวช่วงต่อไปค่ะในช่วงเห็นธรรมเดี๋ยวเรากลับมาคุยกันว่าเราจะปฏิบัติมรรคมีองค์8ง่ายๆอย่างไรในชีวิตประจำวันของเรากันค่ะ